สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพับกระดาษกันนะคะ เดี๋ยวน้องพาวนะคะ จะให้ดูสี่อันที่น้องพาวพับไปแล้วก่อนนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นเต่าทองค่ะ เป็นเต่าทองสีส้ม อันที่สองเป็นเครื่องบินกระดาษนะคะ อันนี้ปาได้ไกลมากเลย อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์ค่ะ ใส่ตังค์ได้นิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกรอบรูปค่ะ ก็เอารูปเราตัดมาติดได้จริงๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาพับกระดาษกันเลยค่ะ เราจะมาพับเป็นหมวกนะคะ หมวกตัวนี้เลย อ่ะ เราเลือกกระดาษมาแล้วนะคะ เป็นสีเขียวมีรูปดอกไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ fold in half นะคะ คือเราจะทำเป็น fold in half นะคะ คือเราจะเอาด้านสีขาวแล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับลงไป จะพับครึ่งกระดาษแบบพับลงไปนะคะ ก็จะพับลงไปแบบนี้ พับลงไปข้างล่างค่ะ แม่ไปหยิบมันมาให้หน่อยทีนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะกรีดพอเราพับครึ่งเสร็จแล้ว ให้เราพับอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับเป็นรอยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะคลี่ออกมา แล้วก็พับแบบนี้ แล้วก็เอากรีดนะคะ พับเป็นครึ่งของครึ่ง ให้มันชนกันตามรอยที่เรามาร์กไว้นะคะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้ว เรา unfold พับเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็จะพับตรงนี้ลงมาสองข้างเลย พับ
สองข้างเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะ สองข้างเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลี่ออกมาให้ให้เป็นเหมือนบ้านแบบนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนบ้านทั้งสองข้างนะคะ ทำแบบนี้แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วไม่อยากพับกับแม่เพราะอย่างนี้นะคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ก็ทำอะไร พับ
อ่ะ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็แค่พลิกด้านนะคะ แล้วก็พับมาตรงกลาง พับมาตรงกลางอย่างนี้ นะคะ พับ อย่างได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ พลิก อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็จะพับมา แล้วก็พับ แบบนี้
อืมกลับอีกด้านหนึ่ง
จากนั้น ก็พับ อีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะคะ พับอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้อย่างนี้ แล้วเขา แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็คลี่ตรงนี้ออกมานะคะ อือ ก็จะได้เป็นหมวกแล้วค่ะ นี่เป็นหมวกจิ๋วเอาไว้ให้ตุ๊กตา
อืม นี่อย่างนี้
ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เป็นหมวกจิ๋วเอาไว้ให้ตุ๊กตาค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย